ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ แปดสิบเอ็ด อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك، فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
ความว่าหาได้เป็นเช่นนั้นผู้ใดที่แสวงหาความชั่วและความผิดของเขาได้ล้อมเขาไว้พวกเขาเหล่านี้คือสหายของไฟนรกพวกเขาจะต้องอยู่ในนั้นตลอดกาลคำอธิบายของอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงตอบโต้ถ้อยคำของเหล่ายะฮูดที่ว่าไฟนรกจะสัมผัสพวกเขาเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นทั้งๆที่ถ้อยคำนี้มิได้เป็นคำสัญญาของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกเขาเลยหากแต่พวกเขากล่าวถ้อยคำเหล่านี้เพื่อปลอบประโลมใจพวกเขากันเองและมันก็ไม่เป็นจริงตามที่พวกเขากล่าวและพระองค์ทรงยืนยันไว้ในอายะนี้ถึงบรรดาผู้ที่จะต้องอยู่ในนรกอย่างถาวรนั่นคือผู้ที่กระทำความผิดฉกาจเช่นการเนรคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ด้วยการตั้งภาคีต่อพระองค์แล้วตายไปในสภาพที่ไม่ได้สำนึกผิดและขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
ความว่ามันไม่ได้เป็นไปตามความเพ้อฝันของพวกเจ้าและความเพ้อฝันของชาวคัมภีร์ผู้ใดที่ประพฤติชั่วเขาก็ถูกตอบแทนด้วยความชั่วนั้นและเขาจะไม่พบผู้ให้ความคุ้มครองและผู้ให้ความช่วยเหลือเขานอกเหนือจากอัลลอฮ์ซูเราะห์อันนิซาอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามถ้อยคำที่ว่าหาได้เป็นเช่นนั้นคำนี้คือถ้อยคำที่พระองค์อัลลอฮ์ปฏิเสธและตอบโต้คำเพ้อเจ้อของเหล่ายะฮูดที่ว่าไฟนรกจะไม่สัมผัสพวกเขานอกจากเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขากล่าวถ้อยคำที่ว่าผู้ใดที่แสวงหาความชั่วและความผิดของเขาได้ล้อมเขาไว้โดยปกติแล้วมนุษย์ย่อมกระทำความผิดตามวิสัยของปุถุชนได้เสมออาจเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจากความพลั้งเผลอรู้เท่าไม่ถึงการหรือการกระทำความผิดนั้นโดยไม่เจตนาดังกล่าวนี้มิใช่เป้าหมายที่ถูกกล่าวไว้ในอายะนี้เพราะพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าผู้ที่แสวงหาความชั่วคือผู้ที่กระทำความชั่วโดยเจตนาจากการไขว่คว้าของพวกเขาเองเหมือนดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا.
ความว่าโอรอซูลเอ๋ยอย่าให้เป็นที่เสียใจแก่เจ้าบรรดาผู้ซึ่งต่างรีบเร่งไปสู่การปฏิเสธศรัทธาจากบรรดาผู้ที่กล่าวว่าเราศรัทธาแล้วด้วยปากของพวกเขาเท่านั้นแต่หัวใจของพวกเขาไม่ได้ศรัทธาและจากบรรดาผู้เป็นยิวซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่สี่สิบเอ็ดและความชั่วที่พวกเขาเสาะแสวงหาก็มิใช่เป็นความผิดโดยละหุโทษหากแต่เป็นความผิดร้ายแรงที่สุดตามมาตรฐานของอันอิสลามคือการตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์และการปฏิเสธศรัทธาท่านอิบนุจาริดกล่าวว่าอายะนี้คือการแจ้งข่าวจากพระองค์อัลลอฮ์แก่ชาวยะฮูดว่าพระองค์อัลลอฮ์จะทรงลงโทษพวกเขาในการที่พวกเขาปฏิเสธต่อพระองค์และปฏิเสธรอซูลของพระองค์และความผิดของพวกเขานี้มันจะล้อมพวกเขาไว้โดยทำให้พวกเขาอยู่ในนรกอย่างถาวรส่วนสวรรค์นั้นไม่มีผู้ใดได้เข้านอกจากบรรดาผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์และศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์คือบรรดาผู้ที่จงรักภักดีและดำรงมั่นตามขอบเขตที่พระองค์ทรงกำหนดมาดังที่ท่านมุฮัมมัดอิบนุฮุเมตเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านซาลามะเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านมุฮัมมัดบินอิสฮากเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านมุฮัมมัดอิบนุอาบีมุฮัมมัดเล่าให้ฉันฟังจากท่านไซอิดบินจูเบรหรือท่านอิกริมะจากท่านอิบเนอับบาสในถ้อยคำที่ว่าผู้ที่แสวงหาความชั่วและความผิดของเขาได้ล้อมเขาไว้คือผู้ที่กระทำเหมือนอย่างที่พวกเจ้ากระทำและปฏิเสธเหมือนดังที่พวกเจ้าปฏิเสธศรัทธา จนกระทั่งการปฏิเสธศรัทธานั้นได้ล้อมเขาไว้โดยที่เขาไม่เหลือความดีใดๆโปรดดูตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยแปดสิบสี่ท่านอิบนุกะซีรได้กล่าวว่าอีกรายงานหนึ่งจากท่านอิบนิอับบาสกล่าวว่าความชั่วในที่นี้คืออัชชิรกหมายถึงการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ท่านอิบนุอาบีฮาติมกล่าวว่าถูกรายงานจากท่านอาบีวาอิลและท่านอาบิลอาลียะห์และท่านมุจาฮิดท่านอิกริมะห์ท่านฮัสซันท่านกอตาดะห์ท่านรอเบียบินอานัสในทำนองนี้เช่นเดียวกันคือหมายถึงการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ส่วนท่านฮัสซันและซุดดีกล่าวว่าความชั่วในที่นี้คือการกระทำที่เป็นบาปใหญ่โปรดดูตัฟซีรอิบนิกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านอิบนุจาริดได้อธิบายถ้อยคำที่ว่าและความผิดของเขาได้ล้อมเขาไว้คือความผิดของเขาจะถูกนำมารวมไว้ที่เขาแล้วเขาตายไปในสภาพที่คงอยู่บนความผิดนั้นโดยไม่สำนึกและไม่ขออภัยฉะนั้นคำอธิบายของอายะนี้คือผู้ใดตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์และเกลือกกลั้วอยู่กับความผิดแล้วตายไปในสภาพเช่นนั้นก่อนที่จะสำนึกผิดและขออภัยโทษพวกเหล่านี้แหละคือชาวนรกโดยพวกเขาจะต้องพำนักอยู่ในนั้นอย่างถาวรตลอดไปโปรดดูตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยแปดสิบหก